คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Microsoft Word นะคะ คลิปนี้ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการค้นหาคำใน Word แล้วก็การที่เราจะแทนที่คำใน Word นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสมมติเราพิมพ์เอกสารขึ้นมาหลายๆหน้าเนี่ยนะคะ เป็นร้อยๆหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเรามีคำบางคำที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนหรือแทนที่มันนะคะ เราก็จะสามารถค้นหาคำได้ง่าย หรือแม้กระทั่งเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะพิสูจน์ตัวอักษรว่าในการพิมพ์ของเราเนี่ยมีผิด มีผิดบ้างไหมอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องมีการให้โปรแกรมเนี่ยเข้ามาตรวจจับหรือว่าคอยช่วยเหลือเรานะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็เข้าไปที่โปรแกรมไฟล์นะคะ แล้วก็ไปเปิด Microsoft Word ขึ้นมาเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะโอเค ไปที่เอกสารเปล่า เริ่มจากการที่เราเข้ามาเอ่อเริ่มต้นใช้งานตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะคะ โอเคอืมโอเคค่ะ สมมุติเราเปิดเอกสารเปล่าขึ้นมา เราต้องการที่จะเอ่อเริ่มต้นพิมพ์เลยละกัน หรือใครมีไฟล์อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ต้องการที่จะเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็เอามาตรวจเช็คตัวอักษรดูก็ได้นะคะ โอเคค่ะเราก็พิมพ์ตัวอักษรไปก่อนเลยนะคะไม่จะพิมพ์เป็นมั่วๆไปก่อนเลยนะกันนะคะ เพื่อที่จะให้เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันนะคะ Microsoft ประกอบไปด้วย Microsoft Excel กับอ่าโอเค เอาแค่นี้ไปก่อนละกันนะคะ โอเค เราจะเห็นได้ว่าไอ้ที่เราพิมพ์ไปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจอยขอขยายให้เห็นชัดๆกันก่อนนะคะ ที่เราพิมพ์ไปเมื่อสักครู่เนี้ย ทีเนี้ยเราต้องการที่จะค้นหา ค้นหา สมมุติจอยพิมพ์คำว่า soft ผิดละกันนะคะ จะพิมพ์คำว่า soft ผิด สมมติฐานว่าจะพิมพ์คำว่า soft ผิดละกัน นะ โอเค เห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นตัวสีแดง แต่ถ้าเกิดว่าของใครที่ไม่ขึ้นตัวสีแดงนะคะ ให้เราไป เพิ่มการพิสูจน์อักษรนะคะ ให้เราไปไปที่ รีวิวนะคะ ไปที่ภาษานะคะ กดลูกศรเล็กๆลงมาเนี่ยนะคะ อ่า แล้วก็ไปที่ภาษากดลูกศรเล็กๆลงมาเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นไปที่การกำหนดลักษณะภาษานะคะ นี่เลย ไปที่การพิสูจน์อักษรค่ะ การพิสูจน์อักษรคลิกเข้ามานะคะ ถ้าของใครที่ไม่ขึ้นสีแดงเมื่อสักครู่นะคะ ให้เรามาทำการติ๊กบริเวณนี้นะคะ ให้มันเป็นทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งหมดเลยของจอยเนี่ยมีการติ๊กไว้อยู่แล้วนะ อ่า ให้ทุกคนติ๊ก ติ๊กให้หมดทุกอันเลยนะคะ อ่า สมมุติจะเอาออกทั้งหมดเลย จะเอาออกจะสังเกตได้ว่า สีแดงไม่โชว์แล้วเห็นไหมคะ สีแดงไม่โชว์ อย่างที่ของทุกคนไม่มีนะคะ ถ้าอยากที่จะพิสูจน์ตัวอักษร อ่ะ ไปที่เดิมนะ ไปที่ภาษานะคะ ไปที่ตัวภาษาตรงนี้ กดสามเหลี่ยมลงมา กดการกำหนดลักษณะภาษานะคะ อ่า ไปที่การพิสูจน์อักษร ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ กดเลือกเลยนะคะ อ่า กดตกลง เห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นสีแดงละ เครื่องใครที่ยังไม่มีตรงนี้นะคะ ให้เราไปเพิ่มมันได้นะคะ ทีนี้คำว่า Microsoft เนี่ย สมมุติเราพิมพ์เอกสารไปเยอะมากเลย เป็นรายงานของเรา มี มีหลักสิบหรือหลักร้อยหน้าหรือหลายๆสิบหน้าเนี่ย เราต้องการที่จะไป แก้ไขคำนี้แหละ ที่เราคิดว่าเราพิมพ์ผิดในเอกสารที่เป็น report ของเราเนี่ย แต่เราไม่ได้ต้องการที่จะมานั่งหาทุกๆคำเนี่ย ให้เราไปที่ เอ่อ ให้เราไปเปลี่ยนนะคะ โดยการที่ อ่ะ ไปที่ อ่ะ ไปที่ Home หน้าแรกนะคะ แล้วก็ไปที่ค้นหานะคะ อ่ะ ไปที่ค้นหา อ่ะ ลองกดคำว่า Microsoft ดูนะคะ หรือเราทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นคำว่า soft อ่ะ เราพิมพ์คำว่า soft แล้วกัน เห็นไหมคะว่ามันจะโชว์คำว่า soft ทีนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนคำนี้ เพราะเราเราทราบอยู่แล้วว่าเราพิมพ์คำว่า soft ผิด เราไปตรงนี้นะคะ คำว่าแทนที่ ภาษาอังกฤษก็คือ replace นะคะ ไปแทนที่ แล้วก็แทนที่ ใส่ค่าคำใหม่ลงไปนะคะ อ่า คำที่ถูกต้องของเราเนี่ยลงไป ในนี้นะคะ อ่า ลองดู เราจะแทนที่ทั้งหมดไหม ถ้าเราแทนที่ทั้งหมดให้เรากดตัวนี้ อืม โอเค มันก็จะแจ้งมาด้วยนะคะว่ามันพบ สอง จุดนะคะ อ่า เรียบร้อย เห็นไหมคะ ก็จะได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ก็จะแทนที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งค้นหาเป็น สิบ สิบ ยี่สิบ หน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นคลิปนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ สำหรับการสะกดไวยากรณ์หรือการพิสูจน์ตัวอักษรใน Word นะ หรือเราจะเอาไปใช้ใน ใน Microsoft อันอื่นก็ได้นะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะนำไปใช้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูว่าเราจะเริ่มทำอะไรกันดี เราจะเริ่มเรียนรู้อะไรกันดีนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ